ครับเรียกคุณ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  หลังจากนั้นเราทำการเช็คชีพจร นะครับชีพจรเรามีตรงไหนบ้าง
ครับ
คอ
คอ
ข้อแขน
แล้วก็
ขาหนีบนะขาหนีบเนาะใช่ผมเราจะล้วงเดียวนะ
ขาหนีบด้านในเส้นเลือดใหญ่
อันนี้ผมถามว่าแม่นไหมพี่ เราเป็นบุคคลทั่วๆไป จับนี่ไม่รู้ ตุ๊บใครก็ไม่รู้ ตุ๊บเขาตุ๊บกูก็ไม่รู้เนาะพี่ เรามีภาคประชาชนง่ายๆเนาะสังเกตสามนอ ดูหน้าผู้ป่วยว่าซีดหรือเปล่า หน้าอก หน้าท้องมีการกระเพื่อมไหม เนาะเหมือนที่บอกสังเกตนับหนึ่งในใจสักสิบวินาทีเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบถ้าไม่เห็นการตอบสนอง ถ้าผู้ป่วยหายใจปั๊มไหมพี่ ไม่ปั๊มนะ แต่ถ้าไม่ปั๊มถ้าถ้าไม่หายใจ เราแจ้งเลยปั๊มก่อนก่อนปั๊มเราแจ้ง ช่วยด้วยช่วยด้วยครับมีคนหมดสติ เนาะ
ครับ
นัดนัดโทรแจ้งหนึ่งหกเก้าหน่อยน้องฝนไปเอาเครื่อง
ค่ะพี่ค่ะ
เอ อี ดี มา เราก็
ปั๊มรอ
ซีพี อาร์ เลยอ่า
ทีนี้โดยธรรมดาเมื่อเช้าพี่แชร์มาแล้วใช่ไหมครับหนึ่งเขาก็จะถามข้อมูลหลักๆสองอย่าง สถานที่เกิดเหตุครับกับข้อมูลผู้ป่วย
สวัสดีครับ หนึ่งหกหกเก้าครับ
ครับหนึ่งหนึ่งหกเก้ารับสายครับ
ครับผมพบผู้หมดสติครับผมไม่มีชีพจรครับ
อ่าทราบเพศไหมครับ
อ่าเป็นเพศชายครับผมอายุ
ช่วงอายุครับ
ประมาณสามสิบปีครับ
สถานที่เกิดเหตุครับ
อ่าตึกทรูดิจิตอลชั้นสี่ครับห้องวิสดอมครับ
อ่าเราต้องบอกให้ละเอียดนะครับ เท่าที่เรารู้นะครับ เราอย่างเจอที่สวนสาธารณะชื่อสวนอะไรบริเวณโซนไหนอะไรเราก็บอกไปแล้วสุดท้ายคือเราก็แจ้งชื่อและเบอร์โทรเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน แล้วก็แจ้งว่าเขาอาจจะถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ป่วยเอ่อตอนนี้มีอาการเป็นยังไงบ้าง หมดสติไม่มีชีพจร ไม่มีชีพจรนะครับ มีคนทำ ซี พี อาร์ ไหมทำไม่เป็นให้แจ้งได้ครับ หนึ่งหกเก้า สามารถแนะนำเหมือนพี่บอกได้ เปิด speaker phone ได้ แนะนำได้ว่าวางมือไงปั๊มยังไงเหมือนที่เราทำแต่ถ้าปั๊มเป็นแล้วเราก็บอกเขาว่าขอรถพยาบาลและเครื่อง เอ อี ดี ต้องบอกเพิ่มเลยนะครับ เครื่อง เอ อี ดี ด้วยนะ โอเค ก็จะส่งทีมเข้ามา
คนนี้ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
เปลี่ยนไหมครับ
โอเค
<chuckles>
ถูกต้องอ่ะเครื่องมาแล้วครับ
สังเกตเนาะเราไม่หยุด
แนะนำครับ
ซีพี อาร์ นะ
อ่าให้วางเครื่องบริเวณศีรษะของผู้ป่วย และก็
เครื่องพร้อมใช้งาน
เปิดเครื่องอันดับแรกเตรียมแผ่นนะครับ เอ่อคนเตรียมแผ่นคนหยิบเครื่องมาให้นั่งฝั่งตรงข้ามประมาณนี้
ตั้งสติไว้
เพราะจะเป็นคนที่กดปุ่มช็อค
ตรวจสอบการตอบสนองของผู้ป่วย
ขออนุญาตแปะแผ่นค่ะ
เราจะ โอเค
โทรขอความช่วยเหลือ
เนาะเรารู้วิธี
สามารถช่วยกันได้นะครับ
ช่วยกันได้นะ
ถ้าเป็นคนไข้เด็ก
สองแผ่น
อืม
ให้กดปุ่มสำหรับเด็ก
ปั๊มต่อ
ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วยขณะทำการวิเคราะห์
เครื่องวิเคราะห์นะครับตอนนี้
แนะนำให้ทำการช็อก
โอเค เคลียร์พื้นที่ครับ
ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วย
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยนะคะ เตรียมกดปุ่มช็อคค่ะหนึ่งสองสาม
กดปุ่มช็อกที่มีไฟกระพริบ ผู้ป่วยได้รับการช็อก
ช็อคครับ
เริ่มทำ ซี พี อาร์ กดให้ตรงกับเสียง
แค่นี้เองครับ แล้วก็ทุกสองนาทีเครื่องจะให้เราหยุดทำ ซี พี อาร์ เพื่อวิเคราะห์ผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ว่าไม่เจอชีพจรเราจะทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าผู้ป่วยจะฟื้นคืนสติก็จับเขาตะแคงทำในท่า recovery หายใจเองแล้วก็คอยตรวจสอบด้วยเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาหยุดหายใจได้กับสองทีมแพทย์มาถึงก็หยุดทำ ซี พี อาร์
ขอเปลี่ยนหน่อยครับ
พร้อมเปลี่ยนค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
โอเคแล้วเราก็ลุกก่อนแล้วคนใหม่เข้ามา โอเคเป็นไงบ้างครับ
ขอเปลี่ยนค่ะ
ขอเปลี่ยนครับ
อ่า
หนึ่ง สอง สาม
อืม
กดให้แรงขึ้น แรงกดเหมาะสม
โอเคเครื่องตรวจจับแรงกดเลยนะครับ